สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาตรวจฮังผึ้งกันครับ น่ะ มีมดตรง มดมันมากับฝนนะ โดนฝนตกใส่ มันเกาะต๋ามใบไผ่ครับ ผึ้งฮังนี้ถือว่าสถานที่อยู่ร่มรื่นครับ มีผึ้งงานบินเข้าบินออกตลอดเวลา ข้อเสียของรังผึ้งแบบนี้ก็คือ เฮาบ่สามารถเช็คตังในมันได้ครับ บ่ฮู้ว่ามันตังในมันเป๋นประมาณไหนนะ มีประชากรนักก่อ มีปัญหาอะหยังก่อนะ หน้าฝนปัญหาตี้เขาเจอส่วนใหญ่ก็จะเป๋นพวกหนอนผีเสื้อลงครับ แต่วันนี้มันฝนตก บ้านผมฝนตก ผึ้งตี้มันคอยเกาะอยู่ตางเข้าก็จะน้อยไปตวยนะ ช่วงก่อนมีตั๋วต่อครับ มาคอยกวน แต่ผึ้งงานยังนักอยู่ จากก๋านบินเข้าบินออกครับ มันจะมีมดมากวนนะ บ่ได้มาเช็ค 2-3 วันละ มีผึ้งเข้าใหม่หนึ่งรังครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปผ่อ แต่ว่ามันบ่ได้อยู่แถวนี้นะ แต่ก็อาศัยฟังเสียงเอาครับ ฟังเสียงผึ้งเอา มันจะมีเสียงดังออกมานะ แล้วก็ไปลุ้นกั๋นปี๋หน้าพุ้นละครับ ค่อยเปิด เนาะ เอานักละ รังมันนี่ก็บ่เข้าครับ ไปเข้าอยู่ปู้น เหนือปู้น เรื่องทำเลก๋านวางรังนี่สำคัญขนาดครับ รังยังบ่สำคัญเต้าทำเลนะ ทำเลตี้ตั้งของรัง แถวนี้มันฮ่มครับ ผมก็เลยเลือกวางไว้หลายๆ อัน แต่เดี๋ยวจะได้ย้ายอยู่ นี่ก็บ่เข้าครับ ดู มดเต็มเลยครับ มันลุกไหนมาปะล้ำปะเหลือเนี่ย เดี๋ยวจะได้ย้ายรังนี่นะครับ มดนักเกินเนาะ ผึ้งมันบ่อยู่แล้วครับ มันมากับฝนน่ะ ฝนตกมัน มดก็จะลงมากับน้ำฝน รังนี้เดี๋ยวค่อยมาแก้ครับ มันจะตั้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเช็คฮังตี้มันมีผึ้งเข้าแล้วก่อน กาวดักหนูไปใส่กั๋นมดสักหน่อยนึ่งก่อน หญ้าก็เหมือนโดนหนอนตี้มันกิ๋นยอดข้าวโพดนะ ก็เลยใหญ่จ๊าหน่อยครับ ประกอบกับฝนมันตกน้อยเลย นี่ก่ำลังมาตกหนักๆ ช่วง 2-3 วันนี้ครับ นี่แหมประมาณสักเกิ่งเดือนก็น่าจะตัดได้ <coughs> นี่ครับ บ่ฮู้ว่าผึ้งฮังไหนนี่ ขยันขันแข็งครับ ผึ้งนี่ บอกเลย มานักขนาดครับ เต็มไปหมดเลย ผึ้งทั้งนั้นครับ ปี๋นี้ผมก็จะตัดหญ้านี่ขว้างแบบน้อยตี้สุดเลย แทบจะบ่ได้ตัดเลย ก๋างต้งก็ป่อยมันขึ้นครับ บิ้งนี่คงจะบ่ได้ปลูกข้าว จะปลูกเถิงแค่บิ้งบนนี่ บิ้งนี่มันต่ำ น้ำมันจะท่วมเถิงครับ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตครับ แถวนี้ก็มีผึ้งนะ ผมเลยมาวางรังล่อไว้ครับ นักครับแถวนี้ ผมจะ บิ้งบนนี่จะเป๋นแปลงปลูกหญ้า แล้วผมจะบ่พ่นยาหยังสักอย่างเลย แต่ละปี๋ก็จะมีผึ้งนักครับ บินไปแล้ว เมื่อประมาณเมษา ผมขึ้นไปเก็บน้ำผึ้ง นี่ครับ ผึ้งดิน มันอยู่ในดินเนาะ ผึ้งโพรงนี่แหละ แต่มันอยู่ฮังดิน น้ำหวานมันเต็มขนาดเลย เต็มแล้วก็รสชาติดีครับ นี่แหละก็มาจากผึ้งหมู่นี่แหละเนี่ย มันหมดเลยผึ้งครับ ผึ้งทั้งนั้นครับเนี่ย คันนี้ผมก็จะหื้อดอกหญ้านี่ขึ้นเต็มคันเลย เป๋นอาหารผึ้งครับ ผมลองวางรังไว้ วางได้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ย้ายมา ย้ายจากรังตี้มันอยู่ใก้สวนปู้น ใก้ห้าง มาเช็คเมื่อเจ๊าครับ หลังจากบ่ได้เช็คมาประมาณ 2-3 วัน มีผึ้งเข้าละ นี่ครับ น่าจะเข้าได้ประมาณ 3-4 วันนี่แหละ ดูแล้วก็บ่มีมดครับ รังนี่ต๋อนย้ายมานี่ ฝนตกตวย ฝนตกหนักเลย ต๋อนย้ายฮังมา ก็มาหลบอยู่ <laughs> กระเบื้องฮังผึ้งนี่แหละครับ เดี๋ยวกาวดักหนูมาตวย จะทารอบๆ โคนเสา ก็หื้อมันอยู่นี่แหละครับ มันเย็น ต๋อนเมื่อเจ๊าแดดจะส่องฝั่งนี้ครับ ขึ้นตางทิศตะวันออกนี่ ต๋อนตะวันตกนี่ ต้นกล้วยจะบังฮ่มไว้ ต๋อนย้ายมานี่กึ๊ดแล้วว่าทำเลมันเหมาะครับ มันเหมาะอย่างใดก็คือ น้ำนะครับ น้ำอยู่ฮิมใก้ๆ นี่ น้ำห้วย แล้วก็แหล่งอาหารมีครับใก้ๆ บินออกมาบ่ไก๋ ผึ้งก็จะบ่ค่อยเหนื่อยครับ ต๋ามตี้ศึกษามานะ ต๋ามตี้เปิ้นแนะนำกั๋นมา บ่ฮู้ฮังไหนเป๋นฮังไหนนะครับ แต่มันนัก เดี๋ยวผมจะย้ายมาแหม นี่มันเหมือนตอนะนี่ นั่น นี่น่าจะตอนะ แต่บ่ฮู้ว่าตอหยังครับ อาจจะเป๋นตอดินก่อ ผมบ่เกยหันครับ นี่ ดู นี่ บ่ฮู้ฮังไหนเป๋นฮังไหนแล้วครับ นี่ จะวางครับ วางไปเป๋นต้นเป๋นต้นนี่แหละ ต๋ามกอต้นกล้วยนี่แหละ นี่ก็รัง นี่ก็รัง เรียงไปครับ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยเสริมเข้าไปแหม มันเย็นครับ แล้วก็มันอยู่ใก้น้ำ แล้วก็มีดอกหญ้านักตวย ดอกหญ้านี่มันก็ตอมนะ หญ้ามายาลาบ หญ้าหยังนี่ก็ตอมหมดเลยครับ ผึ้ง ดูแล้วจ๋ำนวนผึ้งงานนัก น่าจะได้เอามาสักรังสองรังครับ เผื่อมันแยกรัง ตั้งแต่ช่วงนี้ไปครับ ผึ้งก็จะเริ่มแยกรัง แต่จะแยกรังกั๋นนักตี้สุดก็ประมาณ เต้าตี้ศึกษามาก็น่าจะอยู่ช่วงธันวา มกรา กุมภา อย่างราวๆ นี่แหละ แต่ตอนนี้ผมก็ได้อยู่สองรังละ สองโกนครับ เข้าไปละสองโกน รังตี้แป๋งยังบ่เข้าเลย เข้ารังตี้ใจ๊เลื่อยเจาะครับ ปากตางเข้าก็จะแคบๆ หน้อยครับ เพราะอะหยังถึงแคบก็เพราะว่า จากตี้ผมผ่อของคนอื่นมา เวลาจ้องเข้าของผึ้งนี่มันกว้าง ก็จะมีปัญหาเรื่องผีเสื้อกลางคืนครับ มาวางไข่ แล้วก็หื้อลูกมันเนี่ยเข้าไปกิ๋นฮังผึ้งครับ สุดท้ายผึ้งก็ต้องทิ้งรังครับ เสียของเลย จะบินเข้ายากหน้อยครับ แต่ว่ามันจะลดปัญหาเรื่องผีเสื้อครับ ผีเสื้อกลางคืน ไข่ผึ้งอะหยังนี่ผมก็ใจ๊ของตี้ไปเก็บเอาน้ำผึ้งมานั่นแหละ แป๋งคนเดียวครับ นี่ผึ้งงานนักขนาดเลย นักกว่าฮังตี้เข้าฮิมสวนก่อน โกนนี่ใหญ่ครับ ค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่แล้วก็สูงตวย สูงประมาณ 12 นิ้วครับ อาจจะสูงกว่านั้นครับ แล้วก็ตังในจะกว้างครับ จ๋ำนวนผึ้งนี่นัก นักอยู่ ดูทรงแล้วน่าจะสวกอยู่ครับ <laughs> ทหารนักเกิน เข้าไปใก้บ่ได้ครับ เดี๋ยวมันไล่ เพราะว่ามันเข้าอยู่ใหม่ครับ มันยังบ่คุ้นเคยเตื้อ มันยังหันเฮาเป๋นคนแปลกหน้าอยู่ สุดยอดครับ แม่นี่ เฮ้ย ฮังนี่ ผึ้งงานนักดี แต่อี้ฮังจะใหญ่เร็วครับ แล้วก็อาหารมันนักครับเนี่ย แถวนี้แม่นหมดเลยครับ แหล่งอาหาร ผมจะปล่อยหื้อมันอุกครับ หื้อมันฮก หญ้ามันนี่ออกหมดเลย หญ้าดอกขาวๆ นี่ แหล่งอาหารชั้นดีของผึ้งครับ <laughs> มีผึ้งงานบินเข้าบินออกตลอดเวลาครับ เพราะว่าแหล่งอาหารมันอยู่ใก้เนาะ มันได้เปรียบครับ น้ำก็อยู่ใกล้ ดอกไม้ก็อยู่ใกล้ ผมก็จะคอยดูแลเรื่องมดครับ มดจะสำคัญที่สุดอะ เพราะมันอยู่ตวยต้นกล้วยเนาะ มดมันชอบอยู่ตวยต้นกล้วยตวย เมื่อเจ๊ามาผ่อใบมันปาดครับ ดีบ่มีมดลง เดี๋ยวผมทากาวดักหนูกันมดก่อนครับ โรยยาฆ่ามดไว้มันเปียะน้ำฝน บ่ค่อยอยู่มัน คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แหละครับ วุ่นวายพอสมควรครับ เพิ่งเข้าใหม่ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ